มาตรฐานทางจริยธรรมตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนโดยกระทรวงพาณิชย์ ตอนมุ่งผลสัมฤทธิ์ประสิทธิภาพและคุณภาพของงาน
ผมต้องขอความร่วมมือจากพวกเราทุกคนกับงานเร่งด่วนชิ้นนี้นะ อาจต้องกลับบ้านกันค่ำหน่อย เนื่องจากผมต้องสรุปข้อมูลให้นายพรุ่งนี้ก่อนแปดโมงเช้า
ค่ะพี่ พวกเราจะตั้งใจและเร่งมือทำให้เต็มที่เลยค่ะ
ขอบคุณพวกเรามากๆนะ งานนี้เกี่ยวข้องกับประชาชนส่วนใหญ่ ข้อมูลเราต้องแม่นยำ เชื่อถือได้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน
ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราเต็มใจอยู่แล้ว เพราะเป็นหน้าที่ค่ะ กลับช้าหน่อยไม่ใช่ปัญหาค่ะ ต้องมุ่งผลสัมฤทธิ์ประสิทธิภาพและคุณภาพของงาน ปฏิบัติงานด้วยความรวดเร็ว ให้บริการแก่ประชาชนด้วยความเต็มใจ และเปิดเผยข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง